ในโอกาสที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ คือพลตำรวจเอกจักรทิพย์ ชัยจินดา ได้สนับสนุน ให้กองบังคับการตำรวจนครบาล 6 ร่วมกับข้าราชการภาค พ่อค้าและเอกชน ได้จัดโครงการ แจกทานถุงยางชีพในวันนี้คือวันที่ 29 พฤษภาคม 2563 และก็ได้ร่วมกับอาตมาภาพพระอาจารย์จีนคณานัทจินพจน์เจ้าวาดวัดมังกรกมลวาสหรือวัดเล่งเน่ยี่ และ วัดทิพยวารีวิหาร ได้ร่วมกัน จัดถุงยางชีพ จากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนมาร่วมกันในวันนี้
สำหรับโครงการนี้นะเป็นโครงการที่นายกรัฐมนตรีนะครับมีความห่วงใยในความเดือดร้อนของประชาชนนะครับโดยท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาซึ่งเป็นผบ.ตร.ของเราเนี่ย ก็มีความห่วงใยในความเดือดร้อนดังกล่าวนะครับจึงมอบหมายให้ กองบังคับการตำรวจนครบาลนะครับทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดเนี่ย ช่วยเหลือภาคประชาชนโดยการจัดอาหารมารับอาหารฟรีไม่ว่าจะเป็นข้าวกล่องน้ำดื่มหรือสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ทางกองบังคับการตำรวจนครบาล 6นะครับก็ได้รับความร่วมมือจากหลายๆส่วนนะครับโดยเฉพาะหลวงพ่อนะครับซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดมังกรหรือวัดเล่งเน่งยี่นะครับตลอดจนรักษาการวัดทิพวารีนะครับแล้วก็ ท่านประธานกตลภาคประชาชนของกทมคือดร.พีรวัฒน์นะครับคุณกิติพงศ์ท่านที่ปรึกษากตลกตลของบกน.6นะครับ พี่อาจารย์เปี่ยมเดชนะครับที่เป็นอนุประธานอนุกตลนอกจากโครงการแจกอาหารตรงนี้แล้วเรายังมีตู้แบ่งปันความสุขที่หน้าบกน.6นะครับอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับในการแจกเรายังคงยึด แบบแผนมาตรฐานหรือว่าวิธีการแจกตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดนั่นก็คือ 1ให้มีการจัดระยะห่างพอสมควรอย่างน้อยก็1 เมตรนะครับ 2ให้มีการวัดอุณหภูมิไข้นะครับโดยมีเจ้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขหรือกระทรวงอนามัยมาช่วยเรานะครับ 3มีการล้างมือนะครับให้เรียบร้อยนะครับใส่แมสให้เรียบร้อยซึ่งเราก็จะดำรงตรงนี้ไว้โครงการดีๆนี้ซึ่งเป็นดำริของท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดานะครับผบ.ตร.เราเนี่ยมีความห่วงใยนะพ่อแม่พี่น้องนะครับนะเราก็ดำเนินการช่วยเหลือตรงนี้นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับผมกับผมดร.พีรวัฒน์ สุรเศรษฐ์นะครับประธานกตตลกรุงเทพมหานครนะครับก็วันนี้เนี่ยโดยนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านพลตำรวจเอก จักรทิพย์ชัยจินดานะครับและโดยการนำของท่านพลตำรวจตรีเมธี รักพันธ์ท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาล 6นะครับ ก็ได้ ช่วยเหลือประชาชนนะครับชาวบ้านนะครับที่ประสบทุกข์ จากภัยโควิด -19 นะครับซึ่ง จะวันนี้เนี่ยมีพี่น้องประชาชนเนี่ยเข้ามากันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับมากมายจริงๆนะครับก็ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับและท่านพลตำรวจตรีเมธี รักพันธ์ท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาล6นะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจและคณะกตตรนะครับและท่านผู้มีจิตศรัทธานะครับคณะนักธุรกิจนะครับที่ได้มีจิตศรัทธานะครับร่วม ในการบำบัดทุกข์ให้ประชาชนนะครับ ในครั้งนี้นะครับก็ จะเห็นว่าประชาชนมากันมากมายครับนะครับสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับก็ขอให้ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับแล้วก็ขอ อนุโมทนานะครับในสิ่งที่ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายได้ร่วม ช่วยเหลือประชาชนในวันนี้ด้วยครับกราบขอบพระคุณครับผมครับ
ก็ดีใจครับ ก็ดีใจมากเลยครับ เพิ่งรู้เลยว่าที่นี่มี
รู้สึกว่าอุ่นใจมากครับที่ เจ้าหน้าที่ช่วยประชาชนอย่างนี้ครับ
โอ้วันนี้ดีใจมากเลยที่ไม่ถึงว่าจะได้ของเยอะไง ทีแรกนึกว่าจะมาเอาตู้ อย่างกับของ แจกเยอะนะ
ค่ะดีใจค่ะที่ช่วยให้เราหายความอดอยากหิว ค่ะก็นานๆจะมีแบบนี้ครั้งหนึ่งอะค่ะ ค่ะเพราะทุกทีก็มารับในตู้คนละ2 ชิ้น ค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะมีแจกแบบนี้ค่ะ
ครับก็วันนี้ถือว่าเป็นการคาดไม่ถึงว่าจะมาได้รับของมากมายขนาดนี้ครับถุงใหญ่แทบจะไม่พอใส่เลยครับก็ถือว่าดีใจมากครับในภาวะอย่างนี้ครับ ดีใจมากครับครับ จากการที่เราจะได้มาหยิบของในตู้แค่2-3 ชิ้นแต่มาได้ของเกินค่าอย่างนี้ ถือว่าดีใจมากเลยครับได้เอาไปใช้เป็นเสบียงสำรองได้นานครับครับขอบคุณนะครับ